五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 赶鸭子上架 จับเป็ดยืนบนคอนแบบไก่ 赶鸭子上架 จับเป็ดยืนบนคอนแบบไก่ 比喻强迫去做能力达不到的事情 อุปมาการบังคับให้ทำสิ่งที่เกินความสามารถ 比喻强迫去做能力达不到的事情 อุปมาการบังคับให้ทำสิ่งที่เกินความสามารถ บางสิ่งในชีวิตสามารถประสบความสำเร็จได้จากการทำงานหนักและการทุ่มเท อย่างไรก็ตาม มีบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เช่น การพยายามบินหรือทำให้เป็ดยืนอยู่บนคอน เราทุกคนเคยอยู่ที่จุดนั้นในขณะที่ความพากเพียรเป็นกุญแจสำคัญในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ด้วยความสามารถพิเศษในการทำงานอย่างหนัก วัฒนธรรมจีนจึงส่งเสริมและเน้นย้ำเรื่องความเพียรพยายาม อย่างไรก็ตามบางสิ่งควรยกเว้น เช่น เจ้านายบังคับให้พนักงานบินขึ้นฟ้า มีสุภาษิตจีนที่มีประโยชน์ซึ่งมีความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่เกินความสามารถ กันยาจื่อซ่างเจี้ย การจับเป็ดยืนบนคอน เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั่นเอง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ